สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนวิธีการอัปโหลดไฟล์ลงเพื่อส่งงานนะคะอะตอนแรกหลังจากที่นักเรียนได้รับลิงก์มาแล้วนะคะ มันจะเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเลื่อนลงมาอะเราซื้อจะมีหน้าตาให้นักเรียนมีข้อ ระบุข้อว่าให้นักเรียนอัปโหลด แต่ละหน้านะคะก่อนอื่นเลยให้นักเรียนถ่ายแบบฝึกหัดแต่ละหน้าก่อนนะคะ หน้าที่เราซื้อจะให้ส่งก็คือหน้าที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะคะ ให้นักเรียน ทำให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนต้องการจะส่งสมมติว่านักเรียนจะส่งหน้าที่ สี่สิบแปด ก็กดเพิ่มไฟล์ และก็ เลือกจากอุปกรณ์ ถ้าเป็นในโทรศัพท์นะคะ มันจะให้เลือกว่าเป็นคลังรูปภาพหรือว่าถ่ายรูปนะ ให้นักเรียนเลือกคลังรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกหน้าอ่าหน้า หน้าก็คือ หน้าอ่าสมมติเราซื้อเลือกหน้าที่ สี่สิบแปด เสร็จแล้วก็เลือกกด Open เสร็จแล้ว เมื่อขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เลือก Upload นะคะ Upload เสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อะหน้าที่ สี่สิบเก้า ก็ทำเหมือนกันค่ะ เพิ่มไฟล์ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ และก็กดเลือกไฟล์ กด Open แล้วก็ Upload นะคะ เมื่อนักเรียนทำครบทุกหน้าแล้วนะคะ ก็ให้ตรวจสอบว่า ชื่อของตัวเองถูกไหม แล้วก็อัปโหลดครบทุกหน้าหรือยังนะคะ แล้วก็ค่อยกดส่งนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ